อ่านพระวินัยปิฎกคัมภีร์ที่สี่จุลวรรคเล่มสองว่าด้วยเรื่องเบ็ดเตล็ดเกี่ยวกับภิกษุณี กัณฑ์ที่แปดสิบหกคัมภีร์จุลวรรคว่าด้วยข้อเบ็ดเตล็ดเกี่ยวกับภิกษุณี นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เตนะโคปนะสมาเยนะอัญญตราภิกขุณีกาลังกโรนติ เอวมาหะ อาสมุจเยนะ ไมหังปริคาโรสังคสโหตุติณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงข้อเบ็ดเตล็ดเกี่ยวกับภิกษุณีในคัมภีร์จุลวรรคสืบต่อไป เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาและพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตลอดกาลนาน ตอนบาลีดำเนินความตามวาระพระบาลีที่ได้ยกขึ้นไว้เป็นต้นต้นแห่งเทศนานั้นว่า ในคราวที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่พระเชตวนารามกรุงสาวัตถีนั้น ภิกษุณีองค์หนึ่งก่อนถึงซึ่งมรณภาพได้สั่งไว้ว่า เมื่อข้าพเจ้าล่วงลับไปแล้วบริขารของข้าพเจ้าจงเป็นของสงฆ์ ภิกษุภิกษุณีทั้งหลายก็วิวาทกันในเรื่องบริขารนั้นว่าเป็นของเราเป็นของเรา ภิกษุทั้งหลายก็นำเรื่องนี้ไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุณีผู้จะถึงซึ่งมรณภาพบอกว่าเมื่อข้าพเจ้าล่วงลับไปแล้วบริขารของข้าพเจ้าจงเป็นของสงฆ์ดังนี้ ภิกษุสงฆ์ไม่เป็นใหญ่ในบริขารนั้น บริขารนั้นเป็นของภิกษุณีสงฆ์เท่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านนางสิกขมานาผู้จะมาถึงผู้จะถึงมรณภาพสั่งไว้ว่า เมื่อข้าพเจ้าล่วงลับไปแล้วบริขารของข้าพเจ้าจงเป็นของสงฆ์ดังนี้ภิกษุสงฆ์ไม่เป็นใหญ่ในบริขารนั้น บริขารนั้นเป็นของภิกษุณีสงฆ์เท่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าสามเณรีผู้จะถึงมรณภาพสั่งไว้ว่า เมื่อข้าพเจ้าล่วงลับไปแล้วบริขารของข้าพเจ้าจงเป็นของสงฆ์ดังนี้ก็ดี ภิกษุสงฆ์ไม่เป็นใหญ่ในบริขารนั้นบริขารนั้นเป็นของภิกษุณีสงฆ์เท่านั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุหรือสามเณรอุบาสกอุบาสิกาหรือใครๆก็ตาม ซึ่งจะถึงมรณภาพทำกาลกิริยาตายสั่งไว้ว่าเมื่อข้าพเจ้าล่วงลับไปแล้วบริขารของข้าพเจ้าจงเป็นของสงฆ์ดังนี้ ภิกษุณีสงฆ์ไม่เป็นใหญ่ในบริขารนั้นบริขารนั้นเป็นของภิกษุสงฆ์เท่านั้นดังนี้ ก็แลในคราวนั้นมีหญิงมักนักมวยเก่าคนหนึ่งได้ไปบรรพชาอยู่กับภิกษุณีทั้งหลาย ภิกษุณีนั้นได้พบภิกษุผู้ทุพพลภาพองค์หนึ่งที่ตรอกแห่งหนึ่ง ได้กระทบภิกษุนั้นด้วยไหล่ทำให้ภิกษุนั้นล้มลง ภิกษุทั้งหลายก็โพลธนายกโทษติเตียนว่า อย่างไรภิกษุณีจึงกระทบภิกษุแล้วนำกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงทรงบัญญัติไว้ว่าภิกษุณีกระทบตบตีภิกษุไม่ได้ ภิกษุณีใดฝ่าฝืนภิกษุณีนั้นต้องทุกกฎ เวลาภิกษุณีพบเห็นภิกษุแล้วให้หลีกทางให้แก่ให้แต่ไกลดังนี้ ก็แลในคราวนั้นมีหญิงคนหนึ่งสามีได้ไปแรมทางไกลจึงมีครรภ์กับชู้ หญิงนั้นก็ทำลายครรภ์เสียแล้วจึงบอกภิกษุณีผู้ไปฉันประจำตระกูลของตนว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า ขอพระแม่เจ้าจงนำครรภ์นี้ไปด้วยบาตร ภิกษุณีนั้นก็เอาครรภ์นั้นใส่ลงในบาตร เอาผ้าคลุมออกไปในคราวนั้นก็มีภิกษุผู้ถือการเที่ยวบิณฑบาตเลี้ยงชีพองค์หนึ่ง ได้ตั้งใจไว้ว่าเราได้อาหารอันใดในที่ใดก่อน ยังไม่ได้ให้อาหารแก่นั้นแก่ภิกษุหรือภิกษุณีก่อน และจะไม่ฉันดังนี้ ครั้งนั้นภิกษุนั้นก็ได้พบภิกษุณีนั้นและบอกว่า เธอจงรับอาหารนี้ภิกษุณีนั้นตอบว่าอย่าเลยผู้เป็นเจ้าภิกษุนั้นก็บอกอีกเป็นครั้งที่สองที่สาม ภิกษุณีนั้นก็ห้ามทุกครั้งภิกษุนั้นจึงบอกว่าเราได้ตั้งใจไว้ว่าเราได้อาหารสิ่งใดก่อนยังไม่ได้ให้อาหารสิ่งนั้นแก่ภิกษุหรือภิกษุณีจักไม่ฉันเพราะฉะนั้นเธอจงรับอาหารที่เราจะให้นะจะให้นี้เถิด เมื่อภิกษุณีนั้นถูกภิกษุนั้นรบเร้าก็นำบาตรออกให้ดู บอกว่าพระพุทธเจ้าจงดูครรภ์ในบาตรเถิด แต่อย่าได้บอกใคร ภิกษุนั้นก็โพลธนายกโทษติเตียนว่าอย่างไรภิกษุณีจึงนำครรภ์ออกไปด้วยบาตร และภิกษุนั้นก็แจ้งเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุที่มีความมักน้อยมีความสันโดษมีความละอายมีความกลัวผิด ใคร่ต่อการศึกษาก็พากันโพลธนายกโทษติเตียนว่าอย่างไรภิกษุณีจึงนำครรภ์ออกไปด้วยบาตร และพากันไปกราบทูลให้ทรงทราบพระองค์ก็ทรงพระองค์ทรงตรัสว่า พระองค์จึงตรัสว่าภิกษุณีนำครรภ์ออกไปด้วยบาตรไม่ได้ ภิกษุณีใดนำไปภิกษุณีนั้นต้องทุกกฎ เราตถาคตอนุญาตให้ภิกษุณีที่พบภิกษุแล้วนำบาตรออกให้ภิกษุดูดังนี้ ก็ในคราวนั้น ภิกษุณีพวกชาวปกีได้พบภิกษุแล้วก็เลี่ยงให้ดูก้นบาตร ภิกษุทั้งหลายก็โพลธนายกโทษติเตียนว่าอย่างไรภิกษุณีพวกฉัพพคี พบภิกษุแล้วจึงเลี่ยงให้ดูก้นบาตร แล้วพากันไปกราบทูลให้ทรงทราบพระองค์จึงตรัสว่าภิกษุณีพบภิกษุแล้วเลี่ยงให้ดูก้นบาตรไม่ได้ภิกษุณีใดฝ่าฝืนภิกษุณีนั้นต้องทุกกฎ ภิกษุณีพบภิกษุแล้วต้องให้หงายบาตรให้ดู ถ้าอามิสสิ่งใดมีอยู่ในบาตรต้องนิมนต์ภิกษุให้รับอามิสนั้น ก็ในคราวนั้น มีปุริสพยัญชนะทิ้งอยู่ที่ตรอกแห่งหนึ่ง ในกรุงสาวัตถี พวกภิกษุณีได้พากันไปจ้องดูปุริสลักษณะนั้น คนทั้งหลายก็พากันโห่ ภิกษุณีเหล่านั้นก็ละอายเก้อเขินภิกษุณีเหล่านั้นไปถึงที่อยู่แล้วก็เล่าให้ภิกษุณีทั้งหลายฟัง พวกภิกษุณีที่มีความมักน้อยมีความสันโดษมีความละอายมีความกลัวผิดใคร่ต่อการศึกษาก็พากันโพลธนาโทษติเตียนว่าอย่างไรภิกษุณีทั้งหลาย จึงพากันไปจ้องดูพยัญชนะของบุรุษ แล้วภิกษุณีเหล่านั้นก็พากันแจ้งเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลายให้ทราบ ภิกษุทั้งหลายจึงพากันไปกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทรงทราบ พระองค์จึงตรัสว่าภิกษุณีเพ่งดูพยัญชนะของบุรุษไม่ได้ ภิกษุณีใดเพ่งดูภิกษุณีนั้นต้องทุกกฎดังนี้ ก็ในคราวนั้น คนทั้งหลายพากันถวายอามิสแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายก็ให้ภิกษุณีทั้งหลาย คนทั้งหลายก็พากันโพธนาติเตียนว่าอย่างไรพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจึงเอาของที่พวกเราถวายเพื่อให้ตนบริโภคไปให้แก่ผู้อื่นเสีย พวกเราไม่รู้จักให้ทานหรือ ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์จึงตรัสว่าของที่เขาถวายเพื่อให้ตนบริโภคภิกษุให้แก่ผู้อื่นไม่ได้ ภิกษุใดให้ภิกษุนั้นต้องทุกกฎ ก็ในคราวนั้นอามิสได้เกิดขึ้นแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุหลายก็พากันกราบทูลสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์จึงตรัสว่า เราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลาย ให้ภิกษุณีทั้งหลายรับของที่ภิกษุทั้งหลายเก็บไว้ไปฉัน ในคราวนั้นคนทั้งหลายได้ถวายอามิสแก่ภิกษุณีทั้งหลาย ภิกษุณีทั้งหลายก็ถวายแก่ภิกษุทั้งหลายคนทั้งหลายจึงพากันโพลธนายกโทษติเตียนขึ้นว่าอย่างไรภิกษุณีทั้งหลายจึงเอาของที่คนทั้งหลายถวายเพื่อให้ตนบริโภค ไปให้แก่พวกอื่น พวกเราไม่รู้จักให้ทานหรือภิกษุทั้งหลายจึงได้นำเรื่องนี้ไปกราบทูล พระองค์จึงตรัสว่าภิกษุณีเอาของที่เขาถวายเพื่อตนบริโภคให้แก่ผู้อื่นไม่ได้ภิกษุณีใดให้ภิกษุณีนั้นต้องทุกกฎ ก็ในคราวนั้นมีอามิสเกิดขึ้นแก่ภิกษุณีทั้งหลายมาก ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลให้ทรงทราบ พระองค์จึงตรัสว่าเราอนุญาตให้ถวายแก่สงฆ์อามิสของสงฆ์ก็ยิ่งมากขึ้น เมื่อทรงทราบจึงตรัสว่าเราอนุญาตให้ให้เป็นส่วนบุคคล ก็ในคราวนั้นอามิสที่ภิกษุณีสะสมไว้มีอยู่มาก เมื่อมีผู้กราบทูลให้ทรงทราบจึงตรัสว่าเราอนุญาตให้ภิกษุณีทั้งหลายแบ่งอามิสที่สะสมไว้ให้แก่ภิกษุได้ ในคราวนั้นภิกษุทั้งหลายมีเสนาสนะมากภิกษุณีทั้งหลายไม่มีเสนาสนะมาก ภิกษุณีทั้งหลายจึงส่งทูตไปบอกภิกษุทั้งหลายว่า ขอพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจงให้พวกข้าพเจ้ายืมเสนาสนะด้วยเถิด ภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลให้ทรงทราบพระองค์จึงตรัสว่าเราอนุญาตให้ภิกษุณีทั้งหลายยืมเสนาสนะได้ ในคราวนั้นภิกษุภิกษุที่มีระดู ได้นั่งนอนบนเตียงต่างที่หุ้มด้วยผ้าเสนาสนะก็เปื้อนโลหิต ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลให้ทรงทราบ พระองค์จึงตรัสว่าภิกษุณีนั่งนอนบนเตียงต่างที่หุ้มด้วยผ้าไม่ได้ ภิกษุณีใดนั่งนอนภิกษุณีนั้นต้องทุกกฎเราอนุญาตให้ใช้ผ้าในโรงทานได้ เมื่อผ้าในโรงทานเปื้อนโลหิตจึงตรัสว่าเราอนุญาตให้ใช้ผ้าจุก เมื่อผ้าจุกตกแล้วมีอยู่ผู้ไปกราบทูล จึงตรัสว่าเราอนุญาตให้ผูกด้วยด้าย แล้วผูกติดขา เมื่อด้ายขาดก็มีผู้ไปกราบทูลอีกจึงตรัสว่าการอนุเราอนุญาตด้ายสะเอวที่ผูกม้วนขึ้นมา ในคราวนั้นภิกษุณีพวกฉัพพกีได้ใช้ด้าย เกียนสะเอวทุกเวลา คนทั้งหลายก็พากันติเตียนว่าอย่างไรพวกภิกษุณีจึงใช้ด้ายเกียนสะเอวทุกเวลาเหมือนหญิงชาวบ้าน เมื่อภิกษุทั้งหลายได้ยินคำติเตียนอันนี้จึงไปกราบทูลให้ทรงทราบ พระองค์จึงตรัสว่าภิกษุณี ให้ด้ายผูกสะเอวตลอดเวลาทั้งปวงไม่ได้ ภิกษุณีใดใช้ภิกษุณีนั้นต้องทุกกฎเราอนุญาตให้ใช้ด้ายผูกสะเอวเฉพาะภิกษุณี ที่มีระดูเท่านั้นดังนี้สิ้นทุกขติภานวานเพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถา ตอนนี้ไปเป็นเนื้อความในอรรถกถาว่าพยัญชนะของบุรุษนั้นได้แก่นิมิตของบุรุษ นิมิตของบุรุษนั้นจะขาดแล้วหรือยังก็ตามจะมีเครื่องปกปิดหรือไม่ก็ตาม ถ้าภิกษุณีคิดว่าพยัญชนะของบุรุษอยู่ในที่นั้นแล้วเพ่งดูต้องทุกกฎ ของที่เขากล่าวว่าขอท่านทั้งหลายจงบริโภคเท่านั้นแล้วถวาย ชื่อว่าของที่เขาถวายเพื่อตนบริโภค เมื่อภิกษุให้ของนั้นแก่ผู้อื่นต้องทุกกฎภิกษุถือเอาส่วน ส่วน แรกแล้วเสียแล้วให้ส่วนที่เหลือนั้นได้อยู่ ถ้าไม่สบายจะสละของทั้งปวงควรอยู่ จีวรที่ตนใช้แล้ววันหนึ่งหรือสองวันแล้วจึงให้แก่ผู้อื่นสมควรอยู่ ถึงแม้ว่าในบาตรเป็นต้นก็เหมือนในนี้ คำว่าให้ภิกษุทั้งหลายให้ภิกษุณีรับอามิสนั้นคืออามิสที่รับไว้เมื่อวันวาน พอมาถึงวันนี้เมื่ออุปสัมบัน อื่นไม่มีภิกษุทั้งหลาย ให้พวกภิกษุณีรับไปฉันได้ โดยว่าของที่ภิกษุทั้งหลายรับไว้ไม่จัดว่าภิกษุณีรับไว้ ของที่ภิกษุณีรับไว้ก็เหมือนในนี้ ส่วนข้อที่กล่าวถึงภิกษุภิกษุณีเป็นต้น ซึ่งสั่งไว้เวลาจะตายนั้นมีคำอธิบายว่าในสหธรรมิกทั้งห้าคือภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรีนางสิกขามานา ไม่ว่าผู้ใดผู้หนึ่งถ้าสั่งไว้เวลาจะตายว่าเมื่อเราตายแล้วบริขารของเราเป็นของอุปัชฌาย์ก็ดีสั่งว่าจงเป็นของอาจารย์ก็ดีจงเป็นของสัทธิวิหาริกก็ดีจงเป็นของอันเตวสิกก็ดีจงเป็นของมารดาก็ดีจงเป็นของบิดาก็ดีจงเป็นของผู้ใดผู้หนึ่งก็ดี บริขารนั้นก็ไม่เป็นของคนเหล่านั้นเป็นของสงฆ์เท่านั้น การให้ในเวลาล่วงไปแล้วของสาธมิกทั้งห้าย่อมใช้ไม่ได้ ใช้ได้แต่ของคฤหัสถ์เท่านั้น ภิกษุถึงมรณภาพในเวลาในวิหารภิกษุณีบริขารของภิกษุนั้นก็เป็นของภิกษุทั้งหลายฝ่ายเดียว ภิกษุณีถึงมรณภาพในวิหารภิกษุบริขารของภิกษุณีนั้นก็เป็นของภิกษุณีฝ่ายเดียว อันนี้ว่าตามอรรถกถาคัมภีร์นี้ ขอท่านผู้ฟังทั้งหลายจงจับใจความให้ได้ว่าที่ของผู้ตายจะเป็นของสงฆ์นั้นเป็นเฉพาะของที่เจ้าของสั่งไว้ว่า เมื่อข้าพเจ้าตายแล้วของนี้จงเป็นของผู้นั้นดังนี้ ถ้าผู้ตายได้สละให้ขาด แต่เมื่อยังไม่ตาย ของนั้นไม่เป็นของสงฆ์ดังนี้สิ้นเนื้อความในพระวินัยกัณฑ์นี้เป็นเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้